ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านร่วมงานเปิดตัว New MG VS HEV คันนี้ วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่โชว์รูม MG Chaiyaphum ขอเชิญทุกท่านลงทะเบียนทดลองขับ และจองภายในงานจะได้รับ gift voucher มูลค่า สองร้อย บาทจาก Big C พิเศษสุดภายในงานท่านจะได้พบกับโปรโมชั่น New MG VS HEV คันนี้ค่ะ ไปดูกันเลย
ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเลือกรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเก้า หรือเลือกผ่อนแบบสบายๆ เพียงแค่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เท่านั้น ที่นี่ เอ็ม จี ชัยภูมิ
Lady, lady, mama love.
ดีไซน์สวยตั้งแต่หน้ายันล้อเลย ข้างในกว้างด้วย จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย นี่รถอะไรครับเนี่ย อ๋อ New MG VS HEV เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติได้เลย